โอเค สวัสดีครับ นี่จะมาแจกแกะกล่องชุดปะยางนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งก็เกือบ สองร้อย นะครับ เห็นบอกว่าได้ตัว ตัวปะยาง ตัวแผ่นปะยางนะครับ กลมๆอ่ะ หนึ่งร้อย อัน มันจะได้ถึง หนึ่งร้อย อันจริงหรือเปล่า บางคนก็ได้ ห้าสิบ อันนะครับ เห็นคอมเมนต์ใน Lazada นะครับ ก็เลยลองมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ได้ร้อยอันไหม ครบไหม สินค้าเป็นยังไงนะครับ ตามที่โฆษณาหรือเปล่านะครับ มามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ได้ไหม ข้างในนะครับก็จะเป็นกาว สาม เค นะครับ หนึ่งกระป๋องนะครับ สาม เค อันนี้เป็นสิ่งเสพติดนะครับ อย่าไปดมมันนะ เด็กๆ ได้กล่องปะยาง ดวงปะยาง ได้มากี่เท่ากี่อันเนี่ย ได้มาหนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องมีเท่าไหร่บรรจุหนึ่งกล่องนะครับ ข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดมาดูนะครับ มีกี่ดวง เขาบอกว่าร้อยดวงจริงหรือเปล่าเนี่ย ดูท่าทางจะ ก็เยอะอยู่นะ อาจจะถึงนะเนี่ยนะครับ ถึงไหม ลองนับดูนะครับ เออ น่าจะถึงนะเนี่ย เยอะเยอะเยอะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่หกสิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปด สองแพ็ค สี่สิบแปด ตรงนี้สี่สิบแปด ครบครับ หนึ่งร้อยดวงจริงด้วย โอ้ นึกว่าจะไม่ถึงลุ้นเลยนะเนี่ย ครบครับ หนึ่งร้อยดวงตามที่โฆษณาไว้นะครับ ลองมาดูผลิตภัณฑ์ดูหน่อยนะครับ เป็นไงบ้าง ดูกลางคืนก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ข้างหลังเป็นฟอยล์นะครับ น่าจะแกะฟอยล์ตัวนี้แล้วก็ทากาวแล้วก็ปิดเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็น มีพลาสติกนะครับ น่าจะแกะฟอยล์ตัวนี้ออก แล้วก็แปะลงไปนะครับ ตัวกาว สาม เค นี่เห็นอยู่ทั่วไปนะครับ กาว สาม เค ฝาสีทองกระป๋องสีเขียวนะครับ เวลาเรา เรียกกันตอนสมัยวัยรุ่น เด็กๆวัยรุ่นเขาก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาติดกันนะครับ ไม่ดีนะครับ มันเป็นสารเสพติดทำให้สมองของเราเสื่อมนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ครบถ้วน ตามที่โฆษณานะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ สามร้อย กว่าคนแล้ว คนติดตาม แต่ก็ยังไม่ถึง ไม่รู้ จะไปถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามหรือเปล่า ชั่วโมงนี้ยังห่างไกลเลยนะครับ ผู้ติดตามก่อน ให้ถึงพันซะก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม